ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของเฮียเจิด เจริญทรัพย์
วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้ วิ่งรูดสามกับศูนย์ เจาะสามหนึ่ง สามแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ชุดสามตัว สี่หนึ่งเจ็ด และ เก้าหกสาม
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ